สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุน้ำวันนี้ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และก็ราศีมีน หากเดินออกมาจากรักครั้งนี้ เรามาฟังคำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำกันได้ครับว่าดวงความรักและความสัมพันธ์กรณีที่ชาวธาตุน้ำจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ณปัจจุบันนะครับคุณจะเจอคนที่ดี เจอคนที่ใช่ไหม มาฟังคำนายของชาวธาตุน้ำกันได้ครับผมจะเปิดหมดสามเซตนะครับเซตสามใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงความสัมพันธ์นะครับและความรักของชาวธาตุน้ำนี้ กรณีที่คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้ว ชาวธาตุน้ำจะเจอความรักที่ดี เจอแฟนที่ดี เจอคู่รักที่ดีหรือเปล่า มาฟังคำนายในเซตที่หนึ่งกันได้เลยครับ ผมบอกเลยว่าสำหรับความสัมพันธ์นะครับ กรณีของชาวธาตุน้ำเองแล้ว ณ เวลานี้ผมมองว่าอยู่ตัวแล้วนะครับสำหรับชาวชาวธาตุน้ำเองนะครับ ถ้ามองถึงความรักมองถึงความสัมพันธ์ มองถึงคู่ครองนะครับ ตอนนี้เหมือนคุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับใจแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เองเนี่ยมีแผนสำหรับเรื่องของอนาคต การวางเป้าหมาย วางความรักนะครับ วางทิศทาง มองภาพรักกับเรื่องของความสัมพันธ์อย่างชัดเจนในอนาคตเกิดขึ้นแล้วณเวลานี้นะครับ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่พอใจ เจอคนที่เหมาะสมนะครับ เรื่องของการหารักครั้งใหม่ ผมมองว่าตอนนี้ยังนิ่งมากๆนะครับ ส่วนคนโสดเองนะครับณช่วงนี้เองเนี่ยถ้ามองหาคนที่ใช่ มองหาความรักคุณจะเจอคนที่ดีครับ เพราะว่าภาวะความสัมพันธ์เจอคนที่เหมาะสมกับใจ เจอคนที่พร้อมจะเดินไปต่อร่วมกันนะครับ รวมถึงคนที่มีแฟนมีความรักแล้วตอนนี้ยังไม่เหมาะกับการเปลี่ยนแปลง ยังไม่เหมาะกับการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ ยังไม่เหมาะกับการมองหาทิศทางใหม่ๆ เพราะความรักณปัจจุบันดีสำหรับใจครับที่สองครับเป็นไงบ้างนะครับ หากเดินออกมาจากรักครั้งนี้ ชาวธาตุน้ำจะเจอคนที่ดีไหมนะครับในที่สองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าความรักและความสัมพันธ์นะครับ ฟันฝ่าพร้อมเจออุปสรรคนะครับ และพร้อมที่จะสะสางปัญหาเรื่องในอดีต ปัญหารุงรังสำหรับคนทั้งคู่ พันธะที่มันซับซ้อนนะครับ พร้อมจับมือข้ามผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ ผมมองว่าทิศทางความรักตอนนี้อย่างผมบอกไปนะครับว่าเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เหมาะสมแล้วนะครับ ยังไม่พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเพราะมีความสุขกับปัจจุบันนะครับ เจอรักที่มั่นคงและพร้อมไปต่อ เจอรักที่ยั่งยืนสำหรับใจนะครับ แต่ตัวคุณเองรู้สึกว่าปัญหาในอดีตเนี่ยอาจจะนำพาความรุงรังมาให้กับใจได้ แต่คุณสะสางมันได้กับคนทั้งคู่ จับมือข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหาครับเส้นทางครับเป็นไงบ้างนะครับ หากเดินออกมาจากรักครั้งนี้นะครับสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎ ราศีพิจิก และก็ราศีมีนนะครับในสุดท้ายครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าภาวะด้านความสัมพันธ์นะครับมั่นคงต่อใจมากๆนะครับ รวมถึงภาวะกับเรื่องของการงานเองเนี่ยสำหรับการเปลี่ยนแปลงการมองหาทิศทางใหม่ๆ การมองหางานใหม่ๆนะครับ การมองหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวตน ผมมองว่าเกิดขึ้นกับคุณณช่วงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่คิดว่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์เองนะครับ ถ้ามองหาเนี่ยก็จะเจอคนดีสำหรับคนโสดนะครับ รวมถึงใครที่มองหางานใหม่ๆ จะได้องค์กรที่ดีนะครับ ได้เจ้านายที่ดี ได้คนรักคนเอ็นดูนะครับ ได้ดวงนะครับสนับสนุนและพื้นดวงของคุณเองเนี่ยก็จะเจอคนที่ดีเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีๆสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะผมบอกแล้วว่าจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคที่มีปัญหา สำหรับคุณไม่ว่าจะเป็นความรัก ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คุณจะก้าวข้ามผ่านได้ทั้งหมด และประสบความสำเร็จกับชีวิตนะครับ ทั้งเรื่องของความรักและการงานครับ